ระหว่างนั่งทำงานอยู่ที่ห้องนอนนะครับ ตอนนี้ก็ จะเที่ยงแล้วครับ ได้มา สาม ออเดอร์แล้ว เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า เดือน หก สองพันยี่สิบสาม นะครับ นี่เห็นไหม สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ ตอนนี้ก็ได้กำไรมา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะครับ เดือนนี้ผ่านมา สิบเก้า วันได้มา สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท เกือบจะ สี่หมื่น แล้วนะ เดี๋ยวมาดูว่าลูกค้าซื้อสินค้าตอนไหนบ้างนะครับ เรากดมาตรงนี้ มันจะขึ้นโชว์ตรงนี้ เห็นไหม วันที่ สิบเก้า นี่ ออเดอร์แรก นี่เนี่ย ออเดอร์แรกมาตอน นี่เลย แปดโมงสิบนาทีได้มา สามร้อยหกสิบ บาท สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีได้มา แปดร้อย บาท แล้วก็ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีได้มา หนึ่งร้อย บาท นะครับ รายได้ตรงนี้เกิดจากลูกค้าเขาเข้าไปช้อปปิ้งสินค้าด้วยตัวเขาเองนะ เรา เราแค่ทำการโปรโมทให้ลูกค้ามา โหลดแอปพลิเคชันแค่นั้นเองนะครับ